เอาเลยไหมครับ
ถอยมานิดนึงพี่ถอยมานิดนึง
เอาเลยครับ มีคำถามอะไรเชิญเลยครับ
ค่ะที่สอบถามอยู่ว่าวันนี้จะมีการเลื่อน การนัดฟังคำพิพากษาออกไปไหมคะ
ไม่ได้เลื่อนครับ วันนี้ก็คือมารับฟังคำพิพากษาครับ
ประเมินแนวทางคำพิพากษายังไงแล้วก็ เรื่องของก้าวต่อไปของคุณไอซ์ด้วยอะค่ะถ้าเกิดว่าคำพิพากษาศาลสั่งจำคุก
ก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวรอคำพิพากษาก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิด คำพิพากษาออกมาไม่เป็นผลดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการขั้นตอนต่อไปก็เป็นเรื่องการประกันตัวนะครับก็คิดว่า กระบวนการประกันตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาในวันนี้นะครับถ้าเกิดแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทางทนายนะครับแล้วก็คุณรักชนกก็อยาก คิดว่าได้ต่อสู้คดีมาอย่างเต็มที่นะครับ
สอบถามคุณไอซ์ฮะได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ได้ยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษามาวันนี้ก็จะมาฟังคำสั่งศาล เพราะวันนี้เป็นวัน
ก็เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาเนาะก็เลยยื่นเลื่อนไปเพราะว่าวันนี้จริงๆคือมีประชุมสภาค่ะแต่ว่าศาลก็ไม่อนุญาตให้เลื่อนเราก็มาฟังคำพิพากษา
ศาลมีคำสั่งไม่ให้เลื่อนไปแล้ว
อย่างช่วงที่ผ่านมาในช่วงชั้นสืบพยานเองหรือว่าไอเองก็ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะพอจะบอกแนวทางการต่อสู้ที่ผ่านมาได้มากน้อยแค่ไหนคะว่าเรามั่นใจในข้อต่อสู้ของเรา
เราก็คิดว่าถ้า เป็นไปตามข้อต่อสู้ของเราเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะชนะคดีนี้นะคะ
นะครับ
หากไม่เป็นไปตามข้อต่อสู้อะค่ะแล้ววันนี้ต้องเข้าเรือนจำอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องที่ตามรอยไหมคะ 47,000 คะแนนที่เลือกเรามาสุดท้ายก็มีการเลือกตั้งซ่อมใหม่
ก็อยากจะให้รอฟังคำพิพากษาก่อนค่ะอีกไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงก็จะ น่าจะได้ทราบกันแล้วว่าคำพิพากษาออกมายังไงเนาะแล้วเดี๋ยวถึงเวลานั้นก็จะมาตอบคำถามอีกครั้ง
แล้วคุณไอซ์มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่นำตอบ
มั่นใจแน่นอนค่ะ
มั่นใจ
นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพอดีต้องรีบขึ้นไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
ทางนายชัยธวัช